Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great.
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆเอาละค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอาชีพในชุมชนนะคะเด็กๆ เรายังวนอยู่ในเรื่องชุมชนอยู่นะ ยังไม่ไปไหนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูอาชีพในชุมชน เราจะมาทบทวนดูอาก่อนนอนกันก่อนค่ะดูอาก่อนนอนกล่าวว่าบิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุวะอะฮยา แล้วก็นอนได้เลยไม่ใช่ เราจะมาดูอาชีพในชุมชนกันก่อน มีอาชีพอะไรบ้างนะ อันดับแรกเลย top 10 เลยนะคะ ติดหนึ่งในอาชีพที่สำคัญดูอาชีพแรกกันเลยนะคะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้านะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า merchant นะคะ merchant ใครอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาชีพต่อมา อาชีพอะไรเอ่ยใช่เลยเป็นอาชีพยอดนิยมของเด็กๆเลยนะคะ teacher คุณครูต่อมา nurse พยาบาล แบบนี้เรียกว่าพยาบาลนะคะ ยังไม่ใช่คุณหมอนะมาดูอีกรูปหนึ่งรูปนี้ค่ะ doctor นะคะ doctor คุณหมอ ต่อมาถ้าสมมุติว่าเราถูกขโมยมาขโมยของไป เราก็ต้องไปหาคนนี้เลยค่ะ ใครเอ่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเด็กๆ policeman เห็นไหมเกือบจำไม่ได้แล้วเชียว ต่อมา soldier ทหารนะคะ อาชีพยอดนิยมของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆชอบใส่ชุดทหารกัน ต่อมา fireman นักดับเพลิงนะคะ ถ้าไฟไหม้ต้องเรียกคนนี้เลยค่ะ เด็กๆก็รู้จักหลายๆอาชีพในชุมชนไปแล้วนะคะที่เราต้องมีอาชีพหลายๆอาชีพในชุมชน เพราะว่าเราจะได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวอ่านดูอาปิดประชุมพร้อมๆกันนะคะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm good.